สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ
มาแล้วโยม ที่ขาดผมที่โยมอยากได้ใช่ไหม พร้อมกันหรือยังแควนกลับอาตมา
มาแล้วโยมจ๋ออาตมาปวดหัวเป็นไข้เลยเอาที่กับผมมาใส่สบายใจกว่ากินผ้าลา
อะไรวะ
เป็นไงวันนี้ ชุดโกโกวา
ตัวเหี้ยอะไรกันล่ะ
ติดเทรนติดเทรนติดเทรน
ติดเทรน
ติดเทรน
โอ้โห
เป็นไง
คุณนี่โกโกวา
อ่ะโกโกวาเนี่ยโกโกวา
โกโกวาภาคไหนวะเนี่ยเหี้ยใส่กางเกงในละ อ่ะ
อ่ะ
อ้าวหนึ่งสองสามเอ้า ร้องดิร้องดิ
มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้เลยเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจก็กินกาลา
เหี้ยร้องแรป ร้องแรปร้องแรป เอ้าสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน TS Big Bike นะครับและ
ผมนกโกโกวา
โอ้โหโกโกวา เฮีย
โอ้
มึงนี่
สุดไหม
มีอะไรไว้เล่นตลอดเลยนะ
มาตลอดแหละ
ที่อยู่ข้างหน้าผมวันนี้นะรถ2คันเข้าใหม่ นะยังไม่มีโอกาสได้รีวิวแต่ว่าลงขายไปบ้างแล้ว
ใช่ ใช่
มีพ่อค้าทักมาขอตัดไว้ นะรำคาญใจถ่ายให้ดูก่อนเผื่อคนใน
อืม
YouTube
อ่ะ
จะเห็นแล้วชอบ
ครับ
ducati 2คันวันนี้
สองคันเลย ducati
ก่อนจะดู ducati โครงถักสีแดง
ใช่
เป็นสัญลักษณ์ของอะไรรู้ไหม
อืม
สัญลักษณ์ของโกโกวาหน้าแดง
โกโกวา
โอ้โหสีเดียวกันเลยเยี่ยล้างออกไปแล้ว
ไม่รู้เลยยังไม่รู้ว่าล้างออกปะเนี่ย
ภาพเฮ้ย นี่นะเอ้า821ปี 2017 monster 795 ABS ปี
ครับผม
2013 DP
ตัว DP
ดำดุทั้งคู่
ใช่
วันนี้ให้ดูให้เทียบกัน ว่า2คันนี้ แตกต่างกันแบบไหนสไตล์ไหน นะตำนานโครงถัก
อืม
ที่มีเขาเรียกว่ามีความแข็งแรงรับน้ำหนักได้สูง
ใช่
นะทนต่อแรงกระแทกก็ต้องยกให้เขาสายโครงถักนะสายอิตาลี
ครับ
นะจะมี รถบางค่าย นะอย่างเบเนลี่แต่ก่อนก็ใช้โครงถัก
ใช่
นะเอ้าวันนี้821ก่อน สีดำเงา ducati dark นะโฉมปี 2018 นะ คันนี้แต่ว่าจดทะเบียนปี
ปี17
17 นะมาด้วยสีดำเงาปกติคุณจะเห็น เป็น black steel
ใช่
สีดำด้าน
สีดำด้าน
นี่ตัวพิเศษโรงงานเว้ย
ครับผม
นี่สีพิเศษโรงงาน
ใช่เราเจาะลึกกันมาแล้ว
ดำเงา นะ เคลือบแก้วแล้วด้วย
เคลือบแก้วแล้ว
เพิ่งเคลือบแก้วเสร็จเมื่อวาน
เงาวิ่ง
โอ้คุณดูก่อน นะอุปกรณ์ตกแต่งก็ตรงรุ่นเลยท่อแท้เทอร์มิโนนิ
ครับ
นะ ออกคู่ นะครอบท่อคาร์บอน
ครับ
กันล้ม Evotech กาดหม้อน้ำนะ โอ้โหมันเงาเว้ย
ครับ
กันล้มหน้า นะ เอ้ย
เอ้ย <laughs> อันนี้เนี่ยกระจกไปแฮนด์
เอาอีกแล้ว
CRG แท้นะครับ
กระจกปลายแฮนด์โอ้โหคันนี้มันเอกลักษณ์คือสีมันเงาฉ่ำจริงๆอ่ะ
ใช่เงาฉ่ำมาก
คุณเทียบนะคันนู้นก็ดำเงานะ ดูความฉ่ำเด
ใช่แต่คันนี้ฉ่ำมากเลย
โอ้โห เงากว่านี้ก็ป้ายแดงเลย นะตูดมดนี่ก็โอ้โห
คือเขาเคลือบแก้วมาหมดแล้วอ่ะ
ท้ายสั้น
ครับ
ducati นะ ของแต่งศูนย์นะ
ครับของแต่งศูนย์เลย
ยางใหม่ นะ ยางก็ใหม่ โอ้โหสภาพคันนี้นี่พร้อมมาก
ใช่
ผมบอกเลย Spoon ยกหลังก็มี
ครับ
โซ่สเตอร์ใหม่ โอ้โหไม่มีตำหนิไม่ล้มไม่ชน
ไม่มี
ไม่กี้ไม่แกะไม่หือไม่อือ
ดูท่อเทอร์มินี่สวยๆเลยเนี่ย
โหเอาไมค์คันนี้อยู่ที่
เป็นไง ปึ๊บ
ตัวเลสเฮ้ย
ปึ๊บตัวเลสตัวเลสตัวเลส
ให้ดูใหม่นะเลสนี่คือกล่องแต่งโรงงานนะ
ใช่ครับ
แล้วท่อนี่ก็คือท่อจากโรงงานนะ
ท่อจากโรงงาน
คันนี้ไม่ได้ใส่เสริมนะตัวเลสก็เหมือนตัวไอตัว DP แหละเขาเรียกว่าตัว เพิ่มกำลังแรงมานะเลสนะให้ดูใหม่
มี
นะอีก 9,000 กว่าโล service ไม่ 20,900 โล
ครับผม
โอ้ย
โอ้โหเป็นไง ยังโหดผมบอกเลยคันนี้ โอ้โหโหดมากอันเนี้ย โอ้โห
รีวิวง่ายๆได้ใจความ
ครับ
สภาพน้องป้ายแดงไม่น้อยตัวเลส
ใช่
นะท่อแต่งจากศูนย์กล่องแต่งจากศูนย์คันนี้เปิดราคาเพียง 219,000 บาท
219,000 บาท
ตัวพิเศษนะ
ตัวนี้พิเศษ
สภาพ 99% เลยคันนี้
ใช่
ยางเยิงใหม่โซ่สเตอร์ใหม่
ครับ
นะของแต่งมี
ของแต่งมี
นะ 219,000 บาท
ใช่
จัดไฟแนนซ์ได้ท่วม
ครับ
นะ เอาคันต่อมา โอ KR นี่ยังไม่ไปอีกทีไว้ไม่ไปก็จอดขึ้น
<laughs>
stand เงี้ย S พง S พันก็มี
เป็นไง
นะ KR ก็มี
ครับ
รถโหเยอะแยะไปหมด
เพียบ
ขายไม่ถูก
รถเพียบ
นะ 795 ABS DP ปี 2013 สีดำ
ครับ
นะคันนี้สภาพรถโดยรวมถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานไม่มีล้มไม่มีชนหนักแน่นอน
ใช่ครับผม
stopper เดิม
เดิม
โครงเดิม
เดิม
mark ยังอยู่
ครับ
ยังมี mark อยู่ นะ ท่อเดิม
ท่อเดิม
ก็เดิมหมดมีของแต่งแค่กระจกปลายแฮนด์
กระจกปลายแฮนด์
เท่านั้นเอง
ครับ
นะแต่ว่าได้เป็นตัว DP
ใช่
นะ ไมล์คันนี้อยู่ที่
795 DP
27,000 โล
ครับผม
นะฟังเสียงครับ อ๋อถ้าสตาร์ทอย่างนี้ไดเดนโซ่
ไดเดนโซ่ครับไดของเดนโซ่แล้วนะครับไดเทพ บอกเลยว่าเปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนเองก็10,000 กว่าบาท
ใช่ โอ้แค่ท่อเดิมก็พอแล้ว
พอ คันนี้เอาไป 119,000 บาท
119,000 บาท
คันนู้นฟรีดาว
ฟรีดาว
คันนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์รถปีต่ำหน่อยนะปี 13 ออกรถใช้เงิน 34,000 บาท
34,000 บาท
34,000 บาทออกรถได้เลย
ออกรถได้เลย
นะเครดิตดีไม่ต้องค้ำไม่มีเครดิตขอคนค้ำ1คน
ครับ
นะหลักเกณฑ์ของการออกรถช่องเราร้านเราง่ายๆอายุงาน1ปี
ง่าย ครับผม
เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป
ใช่
ไม่มีเครดิตมีดาว
มีดาว
10 เริ่มตั้งแต่ 10% ขึ้นไป
ครับ
นะลูกค้ากบข.พวกเขาเรียกว่าสวัสดิการข้าราชการ อันนี้ออกรถ ฟรีดาวหรือ 5% ก็ได้
เหลือ 5%
แต่ส่วนมากแล้วเราจะซับดาวให้ลูกค้าอยู่แล้ว
ครับผม
นะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
062 8ฮะ
เดี๋ยว เอาแบบน่ารักน่ารักกันเลยโกโกวา
062อ่ะ835 2742
เยี่ยน่ารักเป็นค่านะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ